เอฟ ซี สี่ล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ แล้วก็มีเบี้ยประกันนะคะ สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามร้อยสิบห้า บาท ทุกท่านคะ สิ่งนี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากความเชื่อ อ่า มันเกิดจากการที่เราตั้งเป้าหมายนะคะ ให้ชัดเจนนะคะว่าเราอยากได้อะไร จริงๆแล้วตอนต้นปีอะค่ะ พี่ดาวเองมีเป้าหมายนะคะ ที่จะทำก็คือ เอฟ ซี หก ล้าน เพื่อไปเปิดสำนักงานภายใต้หน่วยสกุลเพชร สี่สิบห้า หนึ่งหน่วยนะคะ เราก็เลยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆเลย เป้าหมายที่ที่บอกทุกคนว่าต้องได้เท่านั้น อย่างอื่นเป็นไปไม่ได้เลย มันต้องได้เท่านั้น เราก็เริ่มต้นค่ะ จากการที่เราใส่ความเชื่อค่ะ เมื่อเรามีเป้าหมายเราใส่ความเชื่อถามทุกท่านในห้องนี้ว่าเป้าหมายในปีนี้ตอนต้นปีกับตอนนี้ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่หรือเปล่าคะ สองค่ะ เป้าหมายที่เราทำ พี่ดาวมีความรู้สึกแบบนี้ค่ะว่าต่อให้เวลาเหลือเท่าไหร่ก็ไม่พอ ถ้าเราไม่คิดจะทำ เวลาเท่าไหร่ก็มากพอ ถ้าเราคิดจะลงมือทำ ภายใต้เครื่องมือนะคะ G ที่ทรงประสิทธิภาพมากๆเลย เมื่อใส่ความเชื่อค่ะว่าเราสามารถทำได้ พี่ดาวเองขออนุญาตแทนตัวเองว่าพี่ดาวนะคะ เนื่องจากว่าอยู่ในอาชีพนี้ ยี่สิบ ปีนะคะ อยากบอกว่าความเชื่อมีตัวตนจริงๆนะคะ มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งค่ะ ของการแข่งขัน ในการครบ หนึ่งร้อย ปี เอ เอ หนึ่งร้อย ราย และก็ทำใน หนึ่งร้อย วัน ทุกท่านคะ ในการเดินทางทำคุณวุฒินี้ค่ะ ในวันที่ เจ็ดสิบสอง พี่ดาวติด Mrdt แต่ยังไม่ถึงร้อยราย ดาวใจหนึ่งก็บอกตัวเองว่า เฮ้ย ดาวใจเธอก็พอบ้างเถอะ อะไรจะขนาดนั้น เธอก็พอได้แล้วอะไรเงี้ย ดาวใจหนึ่งก็บอกว่า เอ่อ พอได้แล้ว แต่ดาวใจสองอะค่ะ ก็บอกว่า ดาวใจถ้าเธอพอ เธอเดินกลับไปจุดเดิม ก็แสดงว่าจริงๆอะ ต่อให้เธอเดินหน้าหรือถอยหลังอะ มันก็เป็นการก้าวอีก ยี่สิบ กว่าก้าวอยู่ดี ดังนั้นเธอเดินหน้าดีไหม เผื่อวันหนึ่งมีโอกาส ไม่ว่าจะเป็นโอกาสอะไรก็ตาม โอกาสในการเจอน้องในทีมงาน โอกาสในการเจอลูก หรือโอกาสในการตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ตามเนี่ย เธอจะได้บอกเขาได้ว่า ถ้าคิดจะหยุดให้เดินต่อสักก้าวหนึ่งได้ไหม ถ้าคิดจะหยุดให้ไปต่ออีกสักก้าวหนึ่งได้ไหม ถ้าคิดจะหยุดให้บอกตัวเองว่าฉันขออีกสักก้าวหนึ่งได้ไหม แล้ววันนั้นก็ได้คุณวุฒินี้ค่ะ เป็นคุณวุฒิ หนึ่งร้อย ปี เอ เอ นะคะ ใน หนึ่งร้อย วัน หนึ่งร้อย ราย Mrdt และพี่ดาวก็เป็นหนึ่งในเก้าคนของ เอ เอ ประเทศไทยที่ไปประชุมที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ทุกท่านคะ เรื่องราวนี้มันทำให้พี่ดาวเองเนี่ยได้บอกกับตัวเองว่าจริงๆแล้วมนุษย์สามารถเป็นอะไรก็ได้เท่าที่อยากจะเป็นในตอนนั้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกท่าน ในเมื่อเรามีความเชื่อนะคะ เราจะต้องผ่านการลงมือทำ เราทำงานยังไงใน สี่สิบหก วัน พี่ดาวขออนุญาตจำลองนะคะ ตอนต้นปีพี่ดาวตั้งใจว่าจะปิด เอฟ วาย ซี หกล้านในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ยังจำได้เลยว่าวันที่ เอ่อ น่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบ ไหมคะ คุยกับพี่แต้วอะ วันนั้นยังจำได้เลยว่าตัวเลขยังไม่ปิดด้วย เดือนกันยานั่นคือเดือนที่จะปิดตัวเลข เอฟ วาย ซี หกล้าน มันเริ่มต้นจากการเริ่มต้นทำค่ะ พี่ดาวทำอะไร พี่ดาวต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าก่อนหน้านี้เราก็มีวิธีการทำงานเส้นประสบการณ์ของ ของลูกค้า เส้นประสบการณ์ของลูกค้าใน G Academy เราเรียกว่าอะไรนะคะ Latent ถูกไหมคะ Journey Mapping ใช่ไหมคะ ดิฉันก็เรียกไม่ถูกหรอกนะคะ แต่ต้องบอกว่าเราใช้เครื่องมือแบบประยุกต์ภายใต้การเป็นเราที่สุด ทุกท่านยังได้ยินดิฉันอยู่ไหมคะ
ได้ยินได้ยินค่ะ
ฟังอยู่ครับพี่ดาว ได้ยินครับ
เริ่มต้นแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นทำ ดาวใจทำเส้นประสบการณ์ลูกค้า เริ่มต้นทำแบบนี้นะคะ เช่น ลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะได้ส่งต่อรายชื่อนะคะ จากลูกค้าเก่า ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าในช่วงเดือนกันยายนที่พี่ดาวใจทำนะคะ พี่ดาวสามารถปิดผลผลิตนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบหกกันยายน ด้วยจำนวนราย สี่สิบหก ราย เบี้ยประกัน สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น บาท เดี๋ยวพี่ดาวเองนะคะ จะขออนุญาตเล่าประสบการณ์นะคะ ในการทำเส้นประสบการณ์ลูกค้าให้ให้ทุกท่านฟัง ในช่วงเวลานั้นแม้กระทั่ง สี่สิบหก วันเนี้ยค่ะ ดาวจะไม่หาลูกค้าใหม่เลย ลูกค้าใหม่ต้องถูกส่งต่อจากลูกค้าเก่าเท่านั้น เนื่องจากว่าความสัมพันธ์เราสร้างตอนนี้อาจไม่ทัน อันนี้สำหรับพี่ดาวเองนะคะ พี่ดาวก็เลยยืมความสัมพันธ์จากลูกค้าเดิมค่ะทุกท่านคะ หมายความว่าดาวมีลูกค้าอยู่ที่เชียงใหม่หนึ่งท่านค่ะ เขารักเรามากๆเลย รักเราและมีเงิน เขาสามารถซื้อได้เนี่ยด้วยการคำนวณของเราแล้วเนี่ยไม่เกิน สามแสน เพราะซื้อมาก่อนหน้านั้นเยอะมากๆแล้ว เราก็จะถามลูกค้าว่าเรื่องราวที่เราเล่าให้ลูกค้าฟังเนี่ย คิดว่าวันนี้ถ้ามีเพื่อนหนึ่งคน แล้วคนคนนั้นคือคนที่เรารักและห่วงใยมากที่สุดเนี่ย อยากให้เราอะไปเล่าเรื่องราวแบบนี้ หรือไปทำกิจกรรมแบบนี้กับเพื่อนที่ชื่อว่าอะไร เขาก็จะให้ชื่อมาสมมติว่า เอ่อ พี่แต้วแนะนำ เอ่อ โค้ช โค้ช เอ่อ เอโกะให้ สมมตินะคะ โค้ชเอโกะให้ ก็จะถามพี่แต้วเลยว่า พี่แต้วคะ ทำไมถึงเลือกโค้ชเอโกะคะ พี่แต้วก็จะบอกว่า อ๋อ โค้ชเอโกะเขามีความตั้งใจในการทำงานมากๆเลยนะ เขาเนี่ยเป็นคนที่เวลาทำอะไรอ่ะ เขาจะใส่ใจแล้วก็ใส่รายละเอียดมากๆ วันเนี้ยเขาดูแลครอบครัวแล้วเขาเป็นคนตั้งใจใช้ชีวิต พี่ดาว พี่แต้วอ่ะอยากให้น้องดาวเนี่ยได้ไปเจอโค้ชเอโกะ เพราะคนตั้งใจใช้ชีวิตได้มีโอกาสได้เจอคนตั้งใจใช้ชีวิต เราอาจจะได้คุยเรื่องราวดีๆร่วมกัน วันนั้นพอพี่ก่อนที่จะไปหาพี่เอโกะ พี่ก็จะบอกนะคะว่า ก็จะบอกโค้ชพี่แต้วว่า เอ่อ พี่แต้วคะ พอดีว่าดาวจะมีโอกาสเนี่ยไปเชียงใหม่นะคะ ดาวจะมีโอกาสเอากรมธรรม์ไปให้ลูกค้า ถ้างั้นถ้าดาวเวลาบริหารได้เนี่ย ดาวจะขออนุญาตนัดโค้ช เอโกะก่อนที่จะเข้าไปได้ไหมคะพี่แต้วช่วยทำนัดให้ดาวหน่อยได้ไหมคะพี่แต้วก็จะถามว่าให้นัดว่ายังไงก็ให้นัดว่าดาวเองเนี่ยเป็นตัวแทนของพี่แต้วที่ดูแลระบบการประกันชีวิตทั้งครอบครัวพร้อมกับบริษัทเนี่ยให้กับพี่แต้วพี่แต้วไว้วางใจดาวยังไงรักดาวยังไงช่วยเล่าให้กับโค้ชเอโกะฟังหน่อยนะคะว่าพี่แต้วรู้สึกกับดาวยังไง ทุกท่านคะก็คือทำ feedback card ถูกไหมคะแต่ feedback card เนี่ยเป็นคำพูดที่เขาไม่ต้องเขียนให้เราเพราะเราคงไม่กล้าเอาไปยื่นให้กับโค้ชเอโกะว่าโค้ชเอโกะคะนี่คือสิ่งที่พี่แต้วรู้สึกดีกับหนูนะไม่อยากให้เขาได้ยินจากปากพี่แต้วเองพี่แต้วก็โทรไปว่าเธออันนี้ดาวจำได้เลยนะคะก็โทรไปนะเธอเนี่ยพอดีว่าตัวแทนฉันอะที่ชื่อน้องดาวที่ฉันเคยเล่าให้เธอฟังประจำนั่นแหละว่าเขาน่ะมาสรุปกรมธรรม์ให้ฉันในปีนี้ว่าอะไรยังไงบ้างแล้วฉันก็เห็นว่ามันสำคัญมากๆเลยฉันซื้อเพิ่มสามแสน น้องดาวก็ถามอีกว่าเธอใครบ้างที่ฉันรักฉันก็คิดถึงแต่เธอนี่แหละฉันก็เลยโทรหาเธอเธอช่วยฟังน้องก่อนนะแต่อย่าเพิ่งตัดสินใจทำนะเพราะว่าน้องดาวจะไม่อนุญาตให้เธอทำก่อนที่เธอจะตัดเอ่อจะไม่อนุญาตให้เธอทำก่อนที่เธอจะเข้าใจ วันนี้ให้รู้จักกันไว้ก่อนเพราะเชื่อว่าน้องดาวจะเป็นประโยชน์กับเธอมากๆเลย เธอถ้าช่วงบ่ายสามอะถึงสี่โมงเย็นน่ะหนึ่งชั่วโมงที่จะเจอน้องอะ เธอว่างช่วงบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นไหมถ้าว่างวันนี้น้องเขาจะเข้าไปเพราะน้องเขาเดินทางจากเมืองเลย พอได้ confirm แบบนี้ค่ะ ดาวก็จะให้น้องเลขาค่ะโทรไป confirm อันนี้บอกกระบวนการทำงานแบบละเอียดมากๆเลยนะคะสิบเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย เอ่อน้องเลขาก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะโค้ชเอ่อพี่เอโกะคะพอดีว่าเอ่อน้องปีใหม่นะคะเป็นเลขาของพี่ดาวใจค่ะจะขออนุญาต confirm นัดในวันพรุ่งนี้ค่ะเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะไม่ทราบว่าโค้ชเอ่อพี่เอโกะสะดวกให้เอ่อทางพี่ดาวใจอะไปพบที่ไหนคะ ทุกท่านค่ะหลังจากนั้นค่ะกระบวนการของพวกเราก็จะทำเลยก็คือไล่ Facebook ลูกค้าย้อนหลังสองปีจะสรุปกันว่าพี่ท็อปก็สรุปว่าลูกค้ารายนี้ชอบไม่พูดเรื่องอะไรไม่ชอบไม่พูดเรื่องอะไรลูกค้ารายนี้ชอบพูดเรื่องกินไปเที่ยวประสบความสำเร็จลูกค้ารายนี้เขามีลูกนะคือกล่องดวงใจเราจะทำการบ้านไปให้จบค่ะทุกท่านค่ะ แล้วก็จะเตรียมแบบประกันสามแบบซ้อมก่อนอันนั้นนี่คือสิ่งที่ดาวใจทำและในเดือนกันยาค่ะด้วยความที่เรามุ่งมั่นกับเป้าหมายพี่ดาวใจเองอะจำได้ว่าก่อนที่จะมาคุยกับพี่แต้วดาวเพิ่งปิดของบริษัทลูกค้าไปแล้วก็ปิดลูกค้าแล้ววันต่อมาจะต้องไปตรวจสุขภาพลูกค้าทุกท่านเชื่อไหมคะว่า ไปตรวจสุขภาพลูกค้าเสร็จลูกค้าเดิมนี่แหละเพิ่งซื้อ อ่าวันก่อนก็ซื้อวันนี้ก็ซื้อพรุ่งนี้ที่จะตรวจสุขภาพเขาก็ตรวจสุขภาพเสร็จพี่ท็อปก็เอาผลตรวจสุขภาพค่ะไปส่งที่สำนักงานใหญ่เพราะเราตรวจที่ บี เฮด นะคะ วิ่งสายพานเสร็จพี่ท็อปก็เอาผลเนี่ยไปไปส่งที่สำนักงานใหญ่ ลูกค้าพูดมาคำหนึ่งค่ะทุกท่านว่าเออดาวใจฉันถามหน่อยสิว่าทำไมประกันอุบัติเหตุฉันมีน้อยจังเลย ทุนประกันฉันมีแล้วร้อยล้านแต่ทำไมประกันอุบัติเหตุฉันน้อยน้อยเจ็บหนักและเจ็บนานฉันไม่ห่วงแล้วนะแต่ถ้าฉันเจ็บน้อยล่ะเธอทุกท่านคะดิฉันสารภาพ ดิฉันไม่เคยขาย เอ ไอ เลยตลอดชีวิตก็เลยถามลูกค้าว่าทำไมถึงอยากทำประกันอุบัติเหตุก็เธอถ้ามันเกิดอะไรในชีวิตฉันฉันจะต้องทำยังไงมันถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะฉันก็ไม่อยากให้มันรบกวนใจเนาะลูกค้ามีร้อยยี่สิบล้านนะคะเหมาจ่ายอ่ะ เราก็มีความรู้สึกว่าเออใช่คุณดิฉันขออนุญาตดูของตัวเองก่อนนะดิฉันก็ไม่มีค่ะดาวใจมีอุบัติเหตุห้าล้านลูกค้าเองมีอุบัติเหตุสิบล้านดาวใจก็เลยบอกว่าคุณถ้างั้นเรามาอัพสิบล้านกันดีไหมคะแทนที่จะพูดร้อยล้านทุกท่านค่ะคิดดูสิด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้เตรียมว่าจะขายเขาอ่ะ ดาวใจก็เลยเสนอเป็น เอ ดี ดี บางคนก็ด่าดิฉันว่าทำไมไม่เสนอ เอ ไอ ก็ไม่เคยขายไงคะทุกท่านคะอนุญาตให้ตัวเองผิดพลาดได้นะคะดาวใจก็ขาย เอ ดี ดี ค่ะสิบล้านของเขาของสามีแต่ส่วนของลูกที่อนุมัติไปเมื่อวานน่ะมัน ดาวไม่ชินกับการไปเติมกรมธรรม์เดิมที่อนุมัติแล้วดาวก็เลยขอลูกค้าว่าถ้างั้นเปิดใหม่เลยนะคะคุณเพราะว่ากรมธรรม์เดิมมันอนุมัติแล้ว ถ้างั้นก็ทำใหม่เลยก็เลยได้ของลูกเนี่ยเจ็ดหมื่นสองของสามีเขาอ่ะสามหมื่นของภรรยาสามหมื่นแต่ของสามีและภรรยาเติมใส่ฉบับเดิมบ้านหลังนี้สามวันขายประกันเก้ากรมธรรม์ เบี้ยล้านเจ็ด ทุกท่านคะก็เลยกลายเป็นกรมธรรม์นี้ในการส่งมอบในเดือนกันยายน วันนี้นะคะ วันนี้อยากบอกว่าการเดินทางมาถึงตรงนี้ในช่วงวินาทีนี้ทุกท่านจะต้อง กล้าที่จะปฏิเสธบางอย่างที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายค่ะ วันนี้อาจจะไม่ได้ช่วงเวลาที่จะต้อง holiday เช่นไปพักผ่อนยาวถ้าวันนี้เป้าหมายของเรายังไม่ถึงนะคะอาจจะพักผ่อนช่วงสั้นๆสำหรับดาวใจเองนะคะช่วงกันยาดาวไม่มีเลยค่ะว่าจะไปเข้าคอร์สวิปัสสนากรรมฐานเจ็ดวันไม่มีเลยเอาออกไปเลยค่ะเพราะว่าดาวตั้งใจว่าจบเสร็จปุ๊บดาวใจจะไปบวชอินเดียเลยก็คือวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ เนี่ยดาวใจไปบวชปฏิเสธบางอย่างเพื่อเราจะได้ทำบางอย่างที่เราต้องการที่สุดในชีวิตทุกท่านคะการเดินทางจำเป็นจะต้องมีโค้ชมากๆในช่วงทางโค้งนี้ในช่วงทางตรงที่จะต้อง speed สุดๆจำเป็นจะต้องมีโค้ช พี่ดาวเองโทรหาพี่โก้ทุกวัน พี่โก้เป็นโค้ชให้พี่ดาวพี่ดาวเองก็เป็นโค้ชให้พี่โก้พี่ดาวเป็นโค้ชเรื่องจำนวนรายให้กับพี่โก้พี่โก้เป็นโค้ชจำนวนเบี้ยให้กับพี่ดาวเราเอามา mix กันเราเอามา collab กันนะพูดภาษาอังกฤษเห็นไหมคะ เอามา collab กันนะคะเราเอามาเชื่อมโยงและเป็นเนื้อเดียวกันเราเอาของโค้ชมารวมกับเราเขย่าเขย่าออกมาเป็นเรา ดังนั้นวันนี้ค่ะโค้ชบอกดาวเสมอว่าดาวใจช่วงสี่สิบหกวันนี้ อยากฝากดาวใจว่าคนไม่อยากทำธุรกิจกับคนที่พูดเรื่องยากๆ แต่คนอยากทำธุรกิจกับคนที่พูดเรื่องยากให้ฟังง่ายๆ ให้เข้าใจง่ายๆ แต่ไม่ใช่มักง่าย ทำเรื่องราวแห่งความประทับใจให้เขาเข้าใจง่ายๆ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ซื้อด้วยแบบประกันหรอกค่ะ เพราะครั้งแรกเขาอาจจะซื้อด้วยความสำคัญประกันชีวิต ครั้งที่สองเขาอาจจะซื้อเพราะเราขายไอเดีย แต่ครั้งที่สามเขาซื้อเพราะ เห็นความตั้งใจ เห็นความน่ารัก เห็นว่าเราอ่ะอยากได้สิ่งนั้นจริงๆ เขาก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเรา ทุกท่านคะ เดินทางมาถึงวันนี้ มันอาจจะมีบ้างที่เกิดดาวใจหนึ่ง ที่บอกว่าก็น่าจะพอได้แล้วนะ เราก็ทำได้มากกว่าปีที่แล้วแล้วนะ หรืออาจจะเป็นดาวใจสองก็บอกว่าเธอเดินมาตั้งไกลแล้วอ่ะ วันนี้เขาไม่นับศพทหารในตอนที่สงครามยังไม่สงบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร แต่จงไปนับศพทหารในวันที่จบ วันนี้ฉันจะอยู่ ฉันจะดัง ฉันจะเด่น วันที่สามสิบเอ็ดเจอกัน ดาวใจเธอทำได้ เพราะอย่าลดขนาดของความฝัน แต่จงเพิ่มขนาดของความพยายาม วันนี้อยากบอกว่านี่คือตารางชีวิตของพี่ดาวใจนะคะ ก็คือตื่นตีห้าสี่ทุ่มปิดสวิตช์ค่ะ ดังนั้นวันนี้ตีห้าเราตื่นขึ้นมาเพื่อจะเติมสิ่งดีๆ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาดีๆ และช่วงสตาร์ทงานของพี่ดาวคือ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม พีคสุดนะคะ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม แต่เราจะทำงานผ่านผู้ช่วยเยอะมากๆนะ มีผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยเตรียมของฝาก ผู้ช่วย เอ่อ เตรียมนะคะ ว่าพี่ดาวขึ้นรถต้องเจออะไร ต้องเป็นแบบไหน วันนี้จะไปเจอใครบ้างเนี่ย เขาจะเตรียมมาไว้ให้เลย กรมธรรม์น่ะ ต้องแนบสรุปกรมธรรม์อะไรยังไง มีบทขอบคุณ มีบท เอ่อ รักลูก พวกเราคะ ทำไมพี่ดาวถึงพูดเรื่องนี้ พี่ดาวเคยเห็นร้านร้านหนึ่งค่ะ ที่เขาขายดีมากๆเลย ทุกท่านลองจินตนาการไปพร้อมกับดาวนะคะ ว่าถ้าวันนี้ร้านนี้ขายของดีมากเลย ถ้าวันนี้เจ้าของอ่ะทำเองทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นจ่ายตลาดตั้งแต่ตีสองมาก็มาหั่นผักสับหมูนะคะ เด็ดกะเพรา หลังจาก ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็จัดโต๊ะ จัดโต๊ะเสร็จก็ลูกค้าเริ่มเข้า เราก็เริ่มปรุงถูกไหมคะ เราก็เป็นเชฟในตัวด้วย อพอเป็นเชฟสุด เราก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็นพนักงานเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟเสร็จปุ๊บ ก็วิ่งมาเก็บเงินเป็นแคชเชียร์ แคชเชียร์เสร็จก็วิ่งไปเป็น cooking พวกเราลองจำ จำลองเหตุการณ์แบบนี้นะคะ คิดว่าธุรกิจแบบนี้จะโตไหมคะทุกท่าน ดังนั้นวันนี้ดาวใจจะไม่โตคนเดียว ถ้าเราจะไปไกลอ่ะ เราต้องฝึกให้ ผู้ช่วยเราเก่งแทนเรา ดาวมีหน้าที่เดียวค่ะ เก่งเรื่องเดียวคือการนั่งต่อหน้าลูกค้าภายใต้ข้อมูลที่มีที่ผู้ช่วยเตรียมไว้ให้เรา ดังนั้นวันนี้ก่อนที่จะจบสไลด์ ความคิดมีตัวตนค่ะทุกท่าน เราจะกลายเป็นสิ่งที่เราเชื่อ ไม่ว่าเราจะเชื่อว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้ มันก็ถูกทั้งสองอย่าง แต่ความเชื่อไหนล่ะ ที่จะทำให้ชีวิตของพวกเราในอีก สี่สิบหก วันดีขึ้น ความเชื่อไหนล่ะ ที่จะทำให้อีก สี่สิบหก วันเป็นความสุขของคนในครอบครัว แล้วความเชื่อไหนล่ะ ที่อีก สี่สิบหก วันนี้จะได้บอกตัวเองว่า yes ฉันทำได้ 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 ฉันคือความภาคภูมิใจของจี ฉันคือความภาคภูมิใจของบ้านหลังนี้ ฉันคือความภาคภูมิใจของครอบครัวของฉัน และฉันคือความภาคภูมิใจของโลกใบนี้ ที่ทำให้ฉันได้เกิดมา ขอทุกท่านมีความสุขในทุกความเชื่อของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับพี่ดาวโอ้โหนะครับ คุ้มค่ากับการรอคอยนะพี่ดาวพี่ดาวใช้เวลาได้ยอดเยี่ยมมากแล้วก็ผมว่าเนื้อหาสาระเนี่ยอยู่ตรงจุดเนี้ยสำคัญที่สุดที่เราจะนำสิ่งเหล่านี้นะครับ ในอีกสี่สิบกว่าวันเนี้ยที่เราจะต้องเอามาใช้กับเนื้องานของเราจริงๆนะครับกับเป้าหมายที่เรามีอยู่นะครับก็เดี๋ยวในเช้าวันนี้เนาะเดี๋ยวจะพวกเราฟังเรื่องราวของพี่ดาวแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้จีละสองสองท่านเนาะแล้วก็เดี๋ยวขอเชิญแม่โกะเนี่ยช่วยปิดประชุมให้นิดหนึ่งนะครับก็เริ่มต้นจาก G เอ่อยี่สิบเก้า สามสิบก่อนก็ได้ครับ
G สามสิบสามสิบเอ็ดใช่ไหมคะพี่ชาญ
อ๋อโอเคโทษที <laughs> สามสิบสามสิบครับ
โอเคค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณโค้ชแต้วนะคะ ที่ได้ให้โอกาสมาฟังโค้ชพี่ดาวยามเช้านะคะ ได้ทั้งพลังกายพลังใจแล้วก็วิถีแห่ง